นะครับเราจะขีดวงว่าที่มีคลัสเตอร์การแพร่ระบาดจะขีดว่าเป็นสีแดง หรือสีแดงเข้มก็แล้วแต่ แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะสร้างสีฟ้าขึ้นมาในพื้นที่ที่เขาไม่มีการแพร่ระบาด หลายหมู่บ้าน หลายตำบลเขาไม่มี เขาควรจะเป็นสีฟ้า เพราะนั้นสีฟ้าเหล่านี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยนะครับ รัฐบาลได้ท่านนายกได้ประกาศออกมาชัดเจนนะครับ ว่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยมีข้อแม้อะไรต่างๆนะ เราก็จะพยายามที่จัดการกับในจังหวัดของเราว่า พื้นที่แพร่ระบาดว่าอย่าเพิ่งเข้ามาในที่นี้ เรากำลังควบคุมอยู่ แต่พื้นที่เป็นสีฟ้าเป็นพื้นที่ที่ท่านไปได้เลย ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ 2,000 กว่าหมู่บ้านเรามีประมาณ 80% ที่เป็นสีฟ้า เพราะนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ไปท่องเที่ยวได้นะครับ
ครับ ยืนยันว่าจะเปิดชาร์มิงอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีพูดไปแล้ว
ครับ
นะครับว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีสั่งทุกอย่างต้องทำให้ได้ แล้วเราก็จะทำให้ได้
ครับ
แต่ความเป็น charming ของเรานี่ก็เป็นเสน่ห์ซึ่งแต่เผอิญคลัสเตอร์นี้มาเราก็ควบคุมให้ได้ ฝากพี่น้องสื่อครับช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านอย่าให้ตระหนกตกใจนะครับมันใช้เวลาสั้นๆเท่านั้นเอง 14 วัน 2 สัปดาห์ ถ้าทุกอย่างจบภายในสิ้นเดือนทุกอย่างจะ happy ending
เที่ยวเริ่มมาหรือยังคะ
ครับมันนี่ละเริ่มละเริ่มมีละ
อ่า
เพราะว่าอย่างว่าเนี่ย
หนึ่งสองสาม ลูกเตะขาหลังครับผมและคิกครับ สองสาม อีกลูกนะครับอีกลูกนะครับพายมงคลนะครับ ซูเปอร์สตาร์
ปุ้นก่อนปุ้นก่อน
น้องช้างทำงานอยู่ครับน้องธันวา เดี๋ยวพอแสดงเสร็จนะครับน้องช้างจะมายืน มากครับ ภาพนี้เป็นภาพที่เขาวาดให้ฟูจิที